เอาละครับผมวันนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัว
ใช
น่วัตกรรมใหม่ล่าสุดที่สาวๆคนไหนได้ยินแล้วนะฮะต้องร้องโอ้โห
มีจริงด้วยเหรอในโลกนี
ใช่แล้วครับผม้โอ้โห
นั่นก็คือ Extra Candy ค่ะ
เย้
อันนี้ได้สิทธิบัตรด้วยนะคะกับสารสกัดจากลูกซักค่ะหลายคนงงว่าลูกซักคืออะไร
ครับผม เอ๊ะลูกอะไร
ผลไม้ใหม่เหรอนะคะ
ตกมาจากฟ้าหรือเปล่า
อันนี้ค่ะเป็นแหล่งฮอร์โมนชั้นเยี่ยมเลยนะที่บอกว่าเป็นฮอร์โมนที่เพศหญิงต้องการนั่นก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเองค่ะจากธรรมชาติที่สามารถช่วยเพิ่มขนาดของทรวงอกของคุณ
โอ้โห ครับผม โอ้โห
ขยายกันเลยเพิ่มปริมาณน้ำนมนะคะสำหรับคุณแม่ที่บอกว่าตั้งครรภ์แล้วน้ำนมไม่พอให้น้องดื่มจุ๊บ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 นะคะ
โอ้โห อ๋อ สำคัญมากเลย
รวมถึงใช่บำรุงผิวพรรณของคุณค่ะให้เปล่งปลั่งมีออร่าเป็นยังไงล่ะคะถ้าหากว่าทานทั้ง white chocolate
ถูกต้อง
Extra Candy
ถูกต้อง
โอ้โหเป๊ะเวอร์เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันบ้างนะคะส่วนผสมไม่ยากเลยหลายๆคนบอกว่าต้องหวานต้องอ้วนแน่เลยทานลูกอมฟันจะผุหรือเปล่า
ครับผม ทานแล้วอ้วนหรือเปล่า ถ้าเป็นลูกอมอ่ะอ้วนหรือเปล่า
ไม่อ้วนเพราะว่าเราใช้สารที่บอกว่าทดแทนน้ำตาลให้ความหวานเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่อ้วนนี่ค่ะ
ไม่อ้วนสาวๆจึงลืมไปได้เลยครับผมกับความอ้วนนะฮะไม่มีแน่นอนฮะ
ใช่ และเรามองเห็นคุณค่าของสมุนไพรจากทั่วโลกค่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่มีเพียงแค่ว่าสมุนไพรจากประเทศไทยของเรานะคะ
มีจากที่
จีน
โอ้
ยุโรป
ว้าวโอ้โหเรียกได้ว่าคัดสรรเฉพาะสิ่งที่ดีสุดในโลกมาเลยนะฮะ
นะคะ ถูก ใช่ช้อนแต่หัวกะทิมาทั้งนั้นนะคะแล้วก็เอามาเป็น
ใช่ <laughs> แล้วครับผม
Extra Candy ให้คุณได้มีอกตูมผิวพรรณที่ดีกันทุกคนเลยนะคะ
ใช่ครับ
อย่างแรกเลยไข่มุก
ครับผม
อันนี้จะช่วยให้อะไรเอ่ย
ผิวพรรณขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นแน่นอนครับไข่มุก
โอ้
แน่นอนครับขาววิงรังแน่นอนฮะ
นึกว่ากระจก และนอกจากนั้นค่ะมาดูของในส่วนของสมุนไพรไทยกันบ้าง
ครับผม
ถั่วเหลืองหายากไหม
หาง่าย
ไม่ยากนะแต่ว่าทุกวันนี้คุณทานกันทุกวันไหมคะ
<laughs> ไม่
ไม่แต่ว่าวันนี้ค่ะคุณสามารถทานกันแบบง่ายๆเลยทุกวันหาง่ายๆด้วยอยู่ใกล้ตัวคุณค่ะนะคะถั่วเหลืองนี้จะช่วยในการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อนะคะเพิ่มขยายทรวงอก
ครับผม โอ้โห นี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยใช่ไหมจากนั้น
เดี๋ยวกลับบ้านไปรีบไปกินน้ำถั่วเหลือง
ให้แฟนกินใหญ่เลยให้ผมได้แฟนกินแล้วกลับไปให้แฟนกิน
ไม่อยากใหญ่ด้วยเหรอ
ไม่ฮะ
ต่อไปค่ะเมล็ดฝ้ายสารสกัดจากเมล็ดฝ้ายหลายคนงงว่าเอ๊ะเมล็ดฝ้ายที่เราใช้ทอผ้าเนี่ยนะนำมารับประทานกันได้ด้วยเหรอจริงๆเขามีคุณประโยชน์มากโดยที่หลายๆคนมองข้ามไปนะคะช่วยให้กระดูกแข็งแรง
<laughs> ครับผม โอ้โห
กระดูกรวมไปถึงฟันด้วยนะใครที่บอกว่าอยากอายุเยอะแล้วยังฟันแข็งแรงอยู่61ยังเป๊ะเวอร์อะไรอย่างนี้
เหมือนแคลเซียมเลย
ใช่
ครับ
ช่วยในการรักษาสิวค่ะแผลอักเสบรวมถึงต่อต้านอนุมูลอิสระที่บอกว่ามาจากสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีทุกวันนี้
ที่เรียกได้ว่า antioxidant โอ้โหสำเนียงเป็นไงฮะ
ต่อไปค่ะอันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่นะเขาชอบนะเขาถึงมีอายุที่แข็งแรงร่างกายแข็งแรงกันนั่นก็คือขมิ้นชันนั่นเองค่ะ
ครับผม โอ้โห
ตัวนี้สำคัญเลยนะคุณ
เรียกได้ว่าหยิบมาจากหลังบ้านเลยสมุน่ไพรไทยแท้แต่ดั้งเดิมเลยนะฮะ
ใช แต่เราก็ไม่ได้ทานกันทุกวันอยู่ดีใช่ไหมที่เพราะว่าร่างกายของเราต้องการทุกวันค่ะผิวพรรณของคุณจะเปล่งปลั่งนะคะพริกไทยบางคนเกลียดมากนะคะ
ใช่แล้ว อืม ครับผม โอ้โห เผ็ด
เผ็ดแต่ว่ายิ่งเผ็ดอะค่ะเพราะว่ามีประโยชน์นะคะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตด้วยเพิ่มขนาดของโล
นี่ โอ้โหเรียกได้ว่าเส้นเลือดโฟลใช่ไหมฮะเส้นเลือดโฟลเสร็จแล้วก็ผิวกระจ่างใสด้วยหน้าอกโตขึ้นด้วย
อก ใช่ ให้ความอบอุ่นกับร่างกายต่อไปหลายๆคนก็เกลียดอีกเช่นกัน
ถูกต้องครับผม อะไรอีกอ่ะ
แต่ว่าวันนี้ไม่มีกลิ่นนะไม่รสชาติไม่เผ็ดนะในลูกอมของเรารสชาติอร่อยพริกไทยค่ะ
โอ้โห
กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะ
ถูกต้องแล้วพริกไทยไปแล้วแล้วก็ยังมีอีก
พริกไทยไปแล้วกระเทียม
กระเทียม
สกัดกระเทียมนี่มีประโยชน์มากมายเลยเลือดลมไหลเวียนดี
ผมกินเปล่าๆไม่ได้
ผิวพรรณเปล่งปลั่งหน้ามีเลือดฝาด
อืม
ควบคุมระดับน้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือดนะคะต่อไปกลอย
โอ้โห อะไรคือกลอย
น้องๆเด็กๆทุกวันนี้งง What is this
มันคืออะไรครับพี่
มันคืออะไรกลอยนะคะนี่ก็คือสมุนไพรไทยที่เด็กๆสมัยใหม่นี่มองข้ามและไม่รู้จักกันเป็นส่วนใหญ่แล้วมีประโยชน์มากเลยนะคะช่วยยับยั้งการก่อการเกิดมะเร็ง
ครับ โอ้โหอันตรายมาก
ต่อต้านอนุมูลอิสระ เรายกไปละก้อนหนึ่งวางไว้ก่อนสมุนไพรไทยให้ทุกท่านนะคะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนต่อไปเป็นสมุนไพรจีนกันบ้างโอ้โหสมุนไพรจีนเขาบอกว่าได้ชื่อเลยนะในการดูแลรักษาโรคต่างๆนะคะ
ครับผม โอ้โห ดีที่สุดในโลกด้วย
ใช่สมุนไพรซันจา โอ้โห
โอ้โห
ช่วยย่อยโปรตีนส่วนเกินค่ะหลายคนบอกว่ามีโปรตีนมีกรดไหลย้อนอันนี้ช่วยได้ดีเลยนะคะตังกุยอันนี้ชื่อคุ้นขึ้นมานิดนึง
โอ้ยอด เห็นในท้องตลาดเยอะมาก
ใช่
ผสมตังกุยเยอะมากเลยฮะ
ใช่อันนี้ช่วยโดยเฉพาะคุณผู้หญิงค่ะนะคะในการดูแลการปวดประจำเดือนนะคะทานลูกอมนี้นอกจากจะอกตุ้มแล้วนะเลือดลมไหลเวียนดีประจำเดือนมาไม่ปวดท้องไม่ทรมานอีกต่อไปไม่หงุดหงิดไม่เหวี่ยง
ครับผม สุดยอดมาก
งดการเหวี่ยง
<laughs> อ๋อปกติอารมณ์จะไม่ดีเวลาประจำเดือนมาใช่ไหมฮะ
ใช่เว้นวรรคการเหวี่ยงเมื่อคุณผ่าน Extra Candy ของเรานะคะต่อไปเรา go inter กันบ้างค่ะไปทางแถบยุโรปกันบ้างนะคะนั่นก็คือสารสกัดจากบลูเบอร์รี่นั่นเลย
ครับผม โอ้โห เชื่อเลยว่าหลายคนคงรู้จักแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ ช่วยบำรุงสายตาผิวพรรณนะคะแล้วก็ช่วยการลดริ้วรอยนั่นเองค่ะเวลารับประทานค่ะให้รับประทานตอนท้องว่างเหมือนกันนะคะเหมือนกับไวท์ช็อกโกแลตของเรานั่นเองนะคะวันละ
ใช่ไหมครับ ถูกต้อง
1-2 เม็ดก่อนมื้ออาหารค่ะแต่ว่ามีเคล็ดลับนิดนึงค่ะถ้าหากว่าช่วงมีประจำเดือนให้หยุดนะคะไม่ต้องทานค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือ
ครับผม ใช่แล้วครับ เคล็ดลับดีๆใช่ขนม
ขนม ผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ให้คุณสวย
ถูกต้อง
ออร่าเปล่งปลั่งเป๊ะเวอร์ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าได้
ถูกต้อง ที่สำคัญ
ง่ายๆจาก Happy Age ของเราเองค่ะ
นะตุ้มด้วยตุ้มนี่ ใช่แล้วครับผมเป็นนะครับเอาละครับขอบคุณมากเลยนะฮะขอบคุณครับผมบ๊ายบายอย่าลืมนะครับไวท์ช็อกโกแลตแอปพี่เอก
Extra Candy